วม สิบห้า ร้านเด็ดในภูเก็ต มากี่ครั้งก็ซ้ำไม่หมด และคลิปนี้เราจะมารวม สิบห้า ร้านเด็ดที่เรากินในรอบนี้บอกเลยว่าทุกคนไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง
บอก
ร้านแรกมากี่ครั้งก็ต้องซ้ำ ร้านหมอมูดง อาหารใต้รสจัดเข้มข้นแล้วก็ราคาย่อมเยา มากี่ครั้งกินซ้ำยังไงก็ไม่มีเบื่อสอง
มา ส
หมี่โกล้านร้านเก่าแก่ใกล้ๆย่านโอนเท้าบะหมี่ทำเองทางราดหน้าเนี่ยก็อร่อยผัดหมี่เขาเนี่ยก็อร่อยเข้มข้นสุดๆเลยสามร้านกลางเมืองก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก
ร้าน เป็นร้านบะหมี่ ทาง แถม สาม ก๋วยเตี๋ยว
รสชาติเข้มข้นชามละยี่สิบแปดบาทเท่านั้นเองกลางเมืองโอนทาวเลยทุกคนมีข้าวต้มแห้งด้วย
อยู่ แถม
ร้านที่สี่แม่กินนารีที่เป็นร้านอาหารตามสั่งมีทั้งหมี่หุ้นหมี่ฮกเกี้ยนและอาหารตามสั่งจานละห้าสิบบาทเด็ดเลยก็คือเกี๊ยนทอดมีขายเฉพาะคนภูเก็ตเท่านั้นร้านนี้บอกเลยต้องมาลองที่ห้าร้านขนมหวานปังชาไทยหอมๆดับร้อนได้ดีสุดๆมีสาขาที่ภูเก็ตด้วยส่วนใครชอบชมวิวทะเลก็แนะนำร้าน
มี ที่ ที่ ร้าน ส่วน
Moonstone เป็นร้านคาเฟ่อยู่ย่านแหลมพันวาเขาจะอยู่ในท่าเรือเลยนะทุกคนร้านบรรยากาศดีมากและถ้าใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบนี้แวะมาร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำบางน้ำข้นมีหมูกรอบสุดๆที่แปดโรตีโอ่งนะสวนหลวงโรตีงูไส้ทะลักและก็โรตีอบโอ่งบอกเลยว่านุ่มมากร้านที่เก้าร้านกล้วยน้ำว้าที่มีหมูฮ้องนุ่มๆโคตรเด็ดแกงปูใบชะพูเข้มข้นมากๆร้านที่สิบร้านข้าวต้มแห้งโกเบนร้านนี้คนเยอะไม่แผ่วเรียกว่าต่อคิวกันตลอดร้านที่สิบเอ็ดซุปเปอร์ติ่มซำมีให้เลือกเยอะหลากหลายมากร้านที่สิบสองโรตีเจ้าฟ้าแกงเนื้อได้มิชลินไกด์อย่างเด็ดร้านที่สิบสามขนมจีนป้าไม้จานละสี่สิบบาทเติมได้ตลอดร้านขนมหวานที่พลาดไม่ได้ภูเก็ตทรีทโทษในตำนานกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าที่นี่อร่อยสุดในดวงใจไปก็ยังคิดถึงตลอดเอาใจใส่ดื่มบ้างแต่เป็นสายดื่มแบบงาน
และ ให้ ที่ ร้าน และ เหล่า บอกเลยว่า และ ร้าน เรียก ร้าน มี ร้าน สาม และร้าน เติม และร้าน อร่อย กับ เอา แต่
art ร้านซิมเพล็กค็อกเทล art สวยๆได้ feel สุดๆ